ผู้ใหญ่เบลล่าทำพายนะคะ ไอ พายบลูเบอร์รี่10ถ้วย แล้วก็น้ำตาล2ช้อนโต๊ะ ใส่เนยค่ะ100 กรัมหุ่นละกรัม ไอ้น้ำตาล2ช้อนโต๊ะแล้วก็ผสมใส่กัน แล้วก็จะไปใส่ ไอ้ ที่พาย พอใส่แป้งกับเนย2ช้อนตวงแล้วนะคะ ก็รอให้มัน เย็นสักพักหนึ่งแล้วก็เอามาโรยตรงนี้ โรยเข้าไปที่ผลไม้ เดี๋ยวมาดูตอน จบนะคะ อบ200เสร็จแล้วค่ะ พายผลไม้บลูเบอร์รี่